สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งร่องรอยของลิงเนาะ มาไล่กินบักสีดาครับนี่ครับ มาเพิ่นกัดอยู่นี่ที่แรกว่ามันบ่มีหยังเนาะ ผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่ครับเห็นแต่ข้างบ้าน เพิ่นส่งรูป เข้ามาในไลน์กลุ่มหมู่บ้านเนาะ เลิกงานมาก็เลยมาเดินสำรวจครับพื้นที่ครับ บักสีดาเรานี่ล่ะเนาะ ครับ เห็นบ่ มากินเลยครับ กินคือคนเลยเนาะ บ่ว่าเขาดอกเนาะเขาก็สิหิวติเนาะ <laughs> กินก็กินบ่เบิด ฉีกถุงกินพร้อมครับ แต่ผมก็หาบ่พ้ออยู่สีดาหน่วยนี้ ห่อถุงไว้อยู่แต่ว่าผมบ่ได้เบิ่งจักเที่ยเนาะ มันอยู่ซื่อใดบุนี่ เสร็จลิงเลยครับลิงเอามากินเลยเนาะ ให้เพิ่นกิน ครับ ร่องรอย ถุงพลาสติกที่ห่อ สีดาครับ เนาะต้นมันก็เด้ หากินอยู่รอนี่ตัวนี่เนาะมีแต่ผมก็นึกว่ามันทันได้แก่เนาะเออ หน่วยหนึ่งก็ได้ หน่วยนี้เนาะ ไปเอา ขยะ โอ้ยไปเอาอันขนม จากข้างบ้านมาแกะกินครับข้างบ้านเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเลิกงานมา มาแกะกิน ห่อใหญ่ ท้ายคลิปก็สิมีรูปประกอบให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ครับผม เพราะว่าขนม ที่เพิ่นเปิดกินเนาะ เพิ่นไปได้มาจากข้างบ้าน ไปเอามากับไข่หน่วยหนึ่งว่าซั่น มาแล้วก็มาแกะกินอยู่เรือนผมนี่แหละ ข้างบ้านเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ